Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะครูลี่สอนอีเดียมนะคะ วันนี้ครูลี่มาปฏิบัติภารกิจฟิกโชนะมาเป็นกรรมการในสนามสอบ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม เดือน สอง เนาะ เมื่อวานก็จะเป็น โอเน็ต ของป หก ใช่ไหมคะ แล้ว โอเน็ต คืออะไรคะทุกคนจำได้ไหม โอเน็ต ก็คือ Ordinary National Educational Test นะคะ แปลเป็นไทยก็เป็นการจัดการสอบทดสอบทางด้านการศึกษาระดับชาตินั่นเองนะคะ เป็นการที่ให้นักเรียนเนี่ยได้ทดสอบว่าเอ๊ะที่เรียนมานี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งถึงหก หรือว่ามหนึ่งถึงปหนึ่งถึงปหก หรือว่ามหนึ่งถึงมสาม ว่าเรามีความรู้เท่าไหร่แล้วนะคะ ก็เป็นการทดสอบนะ เป็นนโยบายของส่วนกลางเนาะ อ้าวว่าไป เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ครูลี่ก็จะมีสำนวนที่เกี่ยวกับการ cheer up นะคะ ไม่ว่าจะเป็น cheer up น้องๆ cheer up พี่ๆ หรือว่าเพื่อนๆของเรานะคะ ว่าเฮ้ยโชคดีในการสอบนะ เราจะพูดได้กี่แบบนะ วันนี้ครูลี่มีมาฝาก ห้า แบบสั้นๆจำง่ายๆเลยนะคะ นั่นคือพร้อมไหมอ่ะโจทย์แล้วเดี๋ยวพูดตามนะ หนึ่งค่ะคำว่า good luck good luck ดีมากค่ะ แปลว่าโชคดีนะจ๊ะต่อไปนะคะ good luck on your exam เก่งมากค่ะ ก็แปลว่าโชคดีในการสอบนะจ๊ะนะคะ do well on the test ดีมากค่ะ เอาออกเสียงตามครูลี่แล้วใช่ไหม ก็คือว่าทำให้ดีที่สุดนะคะในการสอบ เออ ต่อมาค่ะ best of luck with your exam เยี่ยมค่ะ แปลว่าให้โชคดีที่สุดเลยนะในการสอบครั้งนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ get a good grade on your exam โอเค คือเจ้าค่ะ แล้วก็ห้าคำนี้นะคะ ลองวนกลับไปฟังใหม่นะ แล้วก็เผื่อเอาไปอวยพรนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องสอบแค่ โอเน็ต นะ ทุกการสอบเลยที่จะถึงนี้ก็เป็นการสอบปลายภาคนะคะ หรือว่า final examination นั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคน good luck on your exam นะคะ See you ค่ะ บ๊ายบาย
Sorry ass D J.